เมื่อนักเรียนเจอโจทย์ที่มีตัวดำเนินการนะครับ โดยเขากำหนดให้เราทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ จากตัวดำเนินการที่ให้มา เราก็ค่อยๆคำนวณตามรูปแบบนั้นเลยนะครับ โดยข้อนี้เขาบอกว่า A นะครับ มีตัวดำเนินการเป็น sharp แบบนี้นะครับ A sharp B จะต้องเท่ากับเอา A กับ B ก็คือตัวหน้านะครับ กับตัวหลังเนี่ยมาบวกกันนะครับ บวกกันเสร็จปุ๊บ ลบออกด้วยสองนะครับ เราจะรู้ละโอเค สัญลักษณ์ที่เขาให้มานะครับ ตัวหน้ากับตัวหลังนะครับ ไม่ต้องสนใจว่านี่คือ A หรือ B ก็ได้ครับ มันอาจจะเป็น x เป็น y ก็ได้ อาจจะเป็นเลขห้า เลขหก ก็ได้นะครับ ก็คือตัวหน้านะครับ กับตัวหลังนะครูจะชอบใช้มุมมองก็คือเอ้ยตัวหน้าตัวหลังเนี่ยเขาทำสัญลักษณ์นี้กันอยู่นะ มันหมายถึงเอาตัวหน้ากับตัวหลังมาบวกกัน เสร็จปุ๊บลบออกด้วยสอง โอเค เรารู้ละ ก้อนนี้เราเราพอมองเห็นแล้วว่ามันความหมายของมันคือเอาตัวหน้ากับตัวหลังนะ เอาตัวหน้ากับตัวหลังมาบวกกัน หลังจากนั้นลบออกด้วยสองนะครับ อ่ะมาดูคำถามกัน จงหาค่าของสี่ sharp ในวงเล็บนะครับห้า sharp สาม โอเค มีสองตัวเลย เพราะฉะนั้นเราค่อยๆคิดในวงเล็บก่อนแล้วกันนะครับ เราก็ดึงไอตัวในวงเล็บมาก็คืออ๋อเดี๋ยวห้านะครับห้า sharp สามคือคิดในวงเล็บก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูคิดในวงเล็บนะครับ คิดในวงเล็บก่อนเนาะโอเคเราก็ห้า sharp สามได้เท่าไหร่ล่ะ เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันไปนะครับว่ามีตัวหน้าและมีตัวหลังเห็นไหม มีตัวหน้าและมีตัวหลังนะครับ ให้เราเอาหน้ากับหลังมาบวกกัน แล้วหลังจากนั้นค่อยลบออกด้วยสองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือเอาห้าก็คือตัวหน้านะครับ บวกตัวหลังก็คือสามหลังจากนั้นก็ลบออกด้วยสองแค่นั้นเลยนะครับ เราก็จะได้อะไรเอ่ยห้าบวกสามเป็นแปดเนาะแปดลบสองก็ได้หกนะครับ ได้หกโอเค เราได้มาละห้า sharp สามเนี่ยเราได้หกนะครับ เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อ เราก็จะเห็นว่าในตัวคำถามเนี่ยคือสี่มันกำลัง sharp กับผลลัพธ์ในเนี้ย ซึ่งเมื่อกี้เราได้แล้วคือหกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาเอาสี่นะครับมา sharp กับอะไรกับหกแล้ว เพราะว่าเราได้ก้อนเนี้ยมาแล้วคือหกเห็นไหมครับ มาแล้วคือหกอ่ะเดี๋ยวครูขยับนิดนึงชึบโอเคสี่ sharp หกได้อะไรนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสี่คือตัวหน้านอหนูคือหน้านะครับ แล้วก็หกคือตัวหลัง เราจะคำนวณโดยการเอาหน้ามาบวกหลังก็คือเอาสี่มาบวกกับหกนะครับ หลังจากนั้นลบออกด้วยสองถูกไหมครับ จากตัวที่เขากำหนดให้เรานะครับ เอาตัวหน้ามาบวกตัวหลังและลบออกด้วยสองหน้าบวกหลังเห็นไหมหน้าบวกหลังและลบออกด้วยสอง สี่บวกหกก็จะได้สิบนะครับสิบลบออกด้วยสองก็จะเท่ากับแปดนั่นเองจบแล้วนะครับ ก็เรื่องของตัวดำเนินการนะครับ จะมี อ่าออกได้หลายรูปแบบเลย นักเรียนก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าเราจะต้องทำไอ้ที่เขากำหนดให้เนี่ยอย่างไรทำตรงไหนก่อนอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวคุณครูจะหาคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวดำเนินการ เราจะได้มีเห็นมุมมองการฝึกนะครับว่าเออมันมันคิดกันแบบนี้นะครับหรือหลายๆคนที่มีวิธีคิดแตกต่างกันไป ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เรียนรู้วิธีคิดได้นะครับโอเค ข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ